Yeah. Oh.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอดก็มีข้อมูลนะคะ ประกันสังคมม33 39 แล้วก็ม40 นะคะ ที่จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท เดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปให้ฟังนะคะ แบบเข้าใจง่ายมากๆเลย และจะได้เงินช่องทางไหนนะคะทำไมจะต้องจ่ายเงินสมทบในครั้งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็กลุ่มไหนนะคะที่จะได้เงิน 5,000 บาทนะคะ เรามาดูกลุ่มแรกนะคะ กลุ่มม33 นะคะ กลุ่มนี้จะต้องเป็นกลุ่มที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม 10 จังหวัด 9 อาชีพ ตามเงื่อนไขที่กำหนดเท่านั้นนะคะ จึงจะได้รับเงินชดเชย ส่วนกลุ่มม39 แล้วก็ม40 นะคะ กลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะคะ และรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาสรุปให้ฟังนะคะว่า 3 กลุ่มนะคะที่ได้เงินเยียวยาจากการล็อกดาวน์ครั้งนี้มีใครบ้างนะคะ กลุ่มแรกนะคะ กลุ่มม33 นะคะ กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มพนักงานเอกชนทั่วไปนะคะ ที่เป็นลูกจ้างทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างชาตินะคะ รวมถึงนายจ้างด้วยนะคะ กลุ่มที่2นะคะก็คือกลุ่มม39 นะคะ กลุ่มนี้ก็คือพนักงานเอกชนที่ลาออกแล้วนะคะ ลาออกไม่เกิน 6 เดือน และจ่ายเงินสมทบมาแล้วมากกว่า 12 เดือนขึ้นไปนะคะ และกลุ่มสุดท้ายนะคะก็คือกลุ่มม40 นะคะ กลุ่มนี้คือกลุ่มอาชีพอิสระทั่วไปเลย พ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดนะคะ ค้าขายออนไลน์นะคะ ได้หมดนะคะ ที่ประกอบอาชีพไม่มีนายจ้างนะคะ อายุตั้งแต่ 15 ปีถึง 65 ปีบริบูรณ์เท่านั้นนะคะ จึงสามารถสมัครม40 นี้ได้นะคะ ซึ่งกลุ่มม40 นะคะ จะต้องทำการสมัครผ่านเว็บไซต์นะคะ ของสำนักงานประกันสังคมนะคะ แอดทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ หัวข้อระบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ ไปกดลิงก์ด้านล่างได้นะคะ ส่วนมาตรา 39 นะคะ ต้องไปสมัครด้วยตนเองนะคะ ที่สำนักงานประกันสังคมนะคะ และกลุ่มม33 นะคะ ลูกจ้างนะคะ ไม่ต้องไปสมัครทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ นายจ้างจะเป็นผู้จัดการให้นะคะ และผู้ที่เข้าเงื่อนไขนะคะ ของกลุ่มม33 นะคะ จะต้องเป็นผู้ที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม 10 จังหวัด 9 อาชีพเท่านั้นนะคะ จึงจะเข้าเงื่อนไขนี้ได้นะคะ และใน 10 จังหวัดนั้นนะคะ ได้แก่กรุงเทพมหานครนะคะ นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลานะคะ ส่วน 9 สาขาอาชีพที่มีนะคะ 1. ก่อสร้าง 2. ที่พักแรมและบริการด้านอาหาร 3. ศิลปะ บันเทิงและนันทนาการ 4. กิจกรรมการบริการด้านอื่นๆ 5. สาขาการขนส่งและสถานที่เก็บสินค้า 6. สาขาการขายส่ง ขายปลีก การซ่อมยานยนต์ 7. สาขากิจกรรมการบริหารและบริการสนับสนุน 8. สาขากิจกรรมวิชาชีพ วิทยาศาสตร์ และกิจกรรมวิชาการ 9. สาขาข้อมูลข่าวสารและการศึกษา ใน 9 สาขาอาชีพนี้นะคะ จึงจะมีสิทธิ์ ได้รับเงินเยียวยานะคะ ของม33 นะคะ และกลุ่มนี้นะคะ จะมี 3 แบบนะคะ ที่จะได้รับเงินเยียวยาคือ ลูกจ้างคนไทย แล้วก็ลูกจ้างต่างชาตินะคะ และนายจ้างนะคะ 3 กลุ่มนี้นะคะ ซึ่งลูกจ้างนะคะ จะได้รับเงินเยียวยา 2,500 บาทต่อคน รวมกับเงินเดือนอีก 50% ของค่าจ้างนะคะ รวมแล้วไม่เกิน 7,500 บาทสำหรับคนต่างชาตินะคะ และไม่เกิน 10,000 บาทสำหรับคนไทยนะคะ ส่วนนายจ้างนะคะ จะได้รับ เงินเยียวยารายละ 3,000 บาทต่อลูกจ้าง 1 คน จำกัดไม่เกิน 200 คนนะคะ และการสมัครนะคะของกลุ่มม39 นะคะ จะต้องไปสมัครด้วยตนเองนะคะ ที่สำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ เพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะคะ แล้วก็กลุ่มม40 นะคะ ก็คือร้านค้ากิจการทั่วไปที่เป็นฟรีแลนซ์นะคะ สามารถไปสมัครด้วยตนเองนะคะ ที่เว็บไซต์ประกันสังคมนะคะ อันนี้แอดทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ และจะต้องสมัครภายในสิ้นเดือนก็คือ 31 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะสำหรับกลุ่มม40 นะคะ ที่ทำการสมัครใหม่นะคะ กลุ่มนี้นะคะ ในการสมัครจะต้องมีการจ่ายเงินสมทบรายเดือนนะคะ ทางเลือกนะคะ จะมีอยู่ให้จ่าย 3 ทางเลือกนะคะ ทางเลือกแรกนะคะ 70 บาทต่อเดือน ทางเลือกที่2นะคะ 100 บาทต่อเดือน และทางเลือกที่3นะคะ 300 บาทต่อเดือน ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ ได้มีการปรับลด เงินสมทบลงมานะคะ ซึ่ง เป็นการลดเงินสมทบที่จะต้องจ่ายรายเดือนนะคะสำหรับผู้ที่สมัครมาตรา 40 นะคะ ก็คือทางเลือกแรก จ่าย 42 บาท ทางเลือกที่ 2 จ่าย 60 บาท และทางเลือกสุดท้ายนะคะ ทางเลือกที่ 3 จ่าย 180 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมเราจะต้องจ่ายเงินสมทบด้วยนะคะ นี่นะคะก็คือ การประกันสังคมมาตรา 40 นะคะทำไมจะต้องจ่ายเงินสมทบนะคะ การจ่ายเงินสมทบนะคะมันจะคล้ายๆกับการซื้อประกันความคุ้มครอง ซึ่ง การจ่ายเงินนะคะจะแลกกับสิทธิ์คุ้มครองที่เราจะได้มานะคะซึ่งก็จะมีสิทธิประโยชน์ ตามตารางนี้เลยนะคะ อันแรกนะคะจะแลกกับความคุ้มครองนะคะกรณีประสบ อันตรายหรือเจ็บป่วยซึ่งจะได้รับค่าทดแทนการขาดรายได้นะคะ แล้วก็การจ่ายแต่ละทางเลือกนะคะก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ไม่เหมือนกันนะคะ กรณีแรกนะคะจะได้สิทธิ์ในการ ได้รับเงินชดเชยใน ส่วนของผู้ป่วยในนะคะผู้ป่วยนอกเงื่อนไขการรับสิทธิ์ผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกหยุดรวมกันได้ไม่เกิน30วัน แล้วก็ไม่นอนโรงพยาบาลหยุดไม่เกิน2วันปีละไม่เกิน3ครั้งซึ่งเหล่านี้นะคะจะได้รับเงินชดเชยครั้งละเท่าไหร่นะคะ จะ แบ่งมาตามทางเลือกที่เราจ่ายไปต่อเดือนนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเราเลือกทางเลือกที่จ่ายมากเราก็จะได้รับการคุ้มครองที่มากขึ้นด้วยนะคะ กรณีที่2ก็คือ ทุพพลภาพรับเงินทดแทนการขาดรายได้นะคะ กรณีที่3นะคะกรณีเสียชีวิตนะคะเราจะได้รับเงินค่าทำศพเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะตามทางเลือกที่เราจ่ายไปนะคะ กรณีที่4นะคะกรณีชราภาพนะคะจะได้รับเงินก้อนพร้อมดอกผลนะคะก็เป็นประเภทแบบ เงินบำเหน็จชราภาพนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเรา จ่ายในประเภทที่1จะไม่ได้รับเงินบำเหน็จนะคะถ้าเราจ่ายประเภทที่2จะได้รับเงินบำเหน็จ50บาทถ้าจ่ายประเภทที่3จะได้เงินบำเหน็จ150บาทซึ่งเงินที่จะได้รับนะคะจะได้รับเมื่อตอนเราอายุครบ60ปีนะคะ <laughs> จึงจะได้รับเงินก้อนนี้กลับมานะคะ คือการจ่ายเงินสมทบแบบนี้นะคะเราต้องจ่ายทุกเดือนนะคะ และกรณีที่5นะคะกรณีสงเคราะห์บุตรนะคะ ได้รับเงินรายเดือนด้วยนะคะ เช่นได้รับเงินสงเคราะห์บุตรแรกเกิดถึง6ปีบริบูรณ์นะคะ จะจ่ายเงินสมทบ24ใน36เดือนถ้าเราจ่ายประเภทแรกก็ไม่ได้คุ้มครอง ประเภทที่2ก็ไม่คุ้มครองนะคะประเภทที่3ก็จะคุ้มครองได้คนละ200บาทนะคะ คราวละไม่เกิน2คนซึ่งการจ่ายเงินสมทบเหล่านี้นะคะ สำหรับการสมัครม40นะคะเขาไม่บังคับนะคะว่า เราจะต้องส่งกี่งวดนะคะ การคุ้มครองก็ จะ คุ้มครองตามงวดที่เราจ่ายไปเท่านั้นนะคะถ้าเราส่งต่อเนื่องเราก็จะได้รับการคุ้มครองตลอดไปนะคะจนถึงวันที่เราจ่ายนะคะ และการสมัครนะคะเราก็ สามารถไปสมัคร มาตรา 40 นะคะที่ สถานที่เหล่านี้ก็ได้นะคะ 7-Eleven ธกส. เครือข่ายประกันสังคมทั่วประเทศเว็บไซต์ sso.go.th ก็คือเว็บไซต์ประกันสังคมนะคะ Big C สายด่วนประกันสังคม 1560 หรือใครจะสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆสามารถสแกน QR code เพื่อสมัครมาตรา 40 ด้วยตนเองก็ได้นะคะ และคุณสมบัตินะคะของผู้สมัครต้องเป็นสัญชาติไทยอายุ 15 ถึง 65 ปีบริบูรณ์ ประกอบอาชีพอิสระไม่เป็นลูกจ้างในบริษัทห้างร้านโรงแรม หรือม33 อันนี้คือคุณสมบัติสำหรับผู้ที่ต้องสมัครนะคะ ถ้าคนที่อยู่ในกลุ่มม33 อยู่แล้วทางผู้ประกอบการจะเป็นผู้จัดการให้นะคะ ต่อมานะคะก็ไม่เป็นผู้ประกันตนในสมัครใจในม39 นะคะไม่เป็นข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ ไม่เป็นผู้ถือบัตรประจำตัว คนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย ขึ้นต้นด้วยเลข 0 6 7 ยกเว้นขึ้นต้นด้วย 00 ผู้พิการที่รับรู้สิทธิ์ก็สมัครได้นะคะ ต่อมานะคะการรับเงินนะคะเยียวยา 5,000 บาท สำหรับม39 และม40 นะคะเงินที่จะได้รับก็คือช่องทางพร้อมเพย์นั่นเอง ใครที่ยังไม่ได้สมัครนะคะจะต้องไปทำการสมัครพร้อมเพย์ พร้อมเพย์คืออะไรพร้อมเพย์ก็คือการบริการรับโอน รับเงินโอนเงินในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ก็คือ รับเงินโอนเงินโดยใช้เบอร์มือถือหรือบัตรประชาชน แทนเลขบัญชีเงินฝากนั่นเองนะคะ และการสมัครนะคะก็ทำได้หลายช่องทางนะคะปัจจุบันนะคะ ธนาคารทุกธนาคารนะคะที่มีแอปธนาคารสามารถสมัครด้วยตนเองผ่านแอปของธนาคารนั้นๆได้นะคะหรือสมัครได้ที่ตู้ ATM หรือสาขาของธนาคารนั้นๆก็ได้นะคะ การสมัครพร้อมเพย์นะคะหากเรามีธนาคารที่ใช้บริการอยู่ 3 ธนาคารอันนี้แอดยกตัวอย่างนะคะ เช่นมีออมสินกรุงไทยกสิกร การสมัครพร้อมเพย์จะสมัครได้ ที่เดียวนะคะ เช่นเราเลือกสมัครธนาคารกรุงไทยนะคะ เราจะต้องใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชนและเบอร์โทรศัพท์มือถือในการผูกกับบัญชีธนาคารนั้นๆนะคะ เมื่อเราสมัครพร้อมเพย์กับกรุงไทยแล้ว เราจะไม่สามารถสมัครพร้อมเพย์กับธนาคารอื่นได้อีกนะคะ แต่เราสามารถเปลี่ยนธนาคารได้ ดังนั้นการสมัครพร้อมเพย์เราจะมีได้1ธนาคารเท่านั้นนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือบทสรุปนะคะ 3 กลุ่มนะคะ ที่ได้รับเงินเยียวยานะคะ แต่ละประเภทนะคะ เป็นยังไงนะคะ ซึ่งเราก็ได้รับทราบไปแล้วนะคะ และหากมีอัปเดต ข้อมูลต่อไปนะคะ ก็สามารถติดตามรับชมกันได้ครั้งถัดไปนะคะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ